ฟิน โอ้ เรามองเป็นยัง
บ่สนใจ
<laughs> เพราะว่านิดเพิ่งจะหายไข้ใหม่ๆเนาะ เอ๊ะ ดูค่ะ อุ้ยเหมือนฝันเลย นี่นะคะ เป็นปราสาทที่เราจะขึ้นไปวันนี้เนาะ ตอนนี้มาถึงร้านอาหารแล้วนะคะ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไป ที่ปราสาทกัน เราไปทานข้าวก่อน ป้าปาล้างมือแล้วพุ่น สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะนิดจะพาทุกคนมา ชมปราสาทที่เมืองวาเล่นะคะ ก็เป็นปราสาทเก่าแก่ของที่นี่นะคะ ซึ่งนิดมาอยู่ที่นี่ก็จะหกปีแล้วแต่ว่ายังไม่เคยขึ้นเลยนะคะ น้องปั้นเองก็ยังไม่เคยขึ้น แล้วก็ป๊าป๊าก็ยังไม่เคยขึ้นนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปชมปราสาทกัน เรามาแวะทานอาหารที่ร้านอาหารกันนะคะ วันนี้เป็นวันเสาร์แต่ว่าไม่ได้ขึ้นเขากันนะคะ เพราะว่านิดเพิ่งจะหายไข้ไม่กี่วันเนาะ ร่างกายก็ยังไม่ได้แข็งแรงถึงขนาดจะไปเล่นสกีได้ก็เลย จะพาทุกคนแวะชมธรรมชาติใกล้ๆบ้านก่อนนะคะ เดี๋ยวทานข้าวกันก่อนค่ะ กินได้เลยลูก <laughs> บอน appétit ตอนนี้กำลังทานข้าวกันอร่อยอร่อยมากๆเลยนะคะ อืม
Il a un goût spécial, c'est bon.
เมนูของป๊าป๊า อืม เอาขนมปังอย่างของป๊าป๊าอีกแล้ว <laughs> มันขมหน่อยนึงนะลูก มันเป็นผักสลัด ขมปะ อ๋อ แสดงว่าขนมปังกินได้ นี่นะคะทุกคนทีรามิสุเป็นเมนูของหวานที่นิดชอบมากๆเลยป๊าป๊าแล้วก็น้องปั้นไม่ทานของหวานเนาะเพราะว่าอิ่มกันมากแต่ว่านิดสั่งมานะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะอร่อยขนาดไหน นี่ วิเย็นมากเลยเดี๋ยวลองกันค่ะ ตักให้ฟินๆโอ้ อืม อืม ตอนนี้นะคะเราก็จอดรถเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะหาทางขึ้นไปข้างบนกันจะพาทุกคนไปดูปราสาทเก่าแก่ของเมืองวาเล่กันนะคะ ไปกันค่ะ หูเย็นมากเลยค่ะ น้องปั้น ทักทายทุกคนก่อน <laughs> ไปไหนแล้ว <laughs> โอ้ดูสภาพนะคะ ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวนี้จะพาทุกคนไปเดินเล่นกัน ย่อยอาหารกันสักนิดนึงนะคะ เพราะว่ากินอิ่มมาก เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าจะสวยขนาดไหนเนาะ ไปค่ะ ฮันนี่ กูกู <laughs> ไปค่ะ อืม นี่นะคะทางขึ้น อุ้ยหนาวมาก นี่เป็นครั้งแรกของนิดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะยังไง หนาวมาก โอ้ชู ไปกันค่ะ อากาศหนาวมากเลย อาจจะด้วยเพราะว่านิดเพิ่งหายไข้ด้วยล่ะค่ะ ก็เลยรู้สึกว่ามันมันหนาวเป็นพิเศษเลย <laughs> ไปกันค่ะ ไม่รู้ขึ้นทางไหนนะคะ โอ้เงียบสงบจัง ทั้งๆที่เป็นวันเสาร์นะคะ แต่ไม่มีใครเลย ตอนนี้นะคะเราเข้ามาเขตข้างในของกำแพงแล้วนะคะ เข้ามาข้างในนี้ก็จะมีบ้านเรือนของผู้คนเยอะแยะเลยนะคะ นิดนึกว่าไม่มีบ้านเรือนเนาะ เดี๋ยวเราต้องเดิน ขึ้นไป ข้างบนปราสาทนะคะ ตอนนี้แค่เริ่มต้นก็เหนื่อยแล้วค่ะ <laughs> ไปกันค่ะ <sighs> มีร้านอาหารด้วย น้องปันโชว์ร้านอาหารนะ สีสวยมากค่ะ <sighs> เรามองเป็นยัง
บ่สนใจ
<laughs> มา เนี่ยนะคะ ระหว่างทางขึ้นไปนะคะ เราก็จะเห็นรูปภาพต่างๆ ที่เขาจะเอามาติดไว้นะคะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็น รูปภาพของเหรียญเก่าแก่นะคะ ป่ะ นิดเองไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับปราสาทมากมายนะคะ เดี๋ยวเราไปอ่านดูข้างบนแล้วกัน ไปค่ะ นี่นะคะ โอ้ น้องปันท้ายน้องปันหนีเบิ้ง ทุกคน ป๊าป๊าหายไปแล้วค่ะ <laughs> หายไปไหนไม่รู้ ป่ะ มีที่จอดรถด้วยแต่เป็น private นะคะ โอ้ โหอีกไกลเลยนะคะ ดูค่ะทุกคน สวยมาก มองจากตรงนี้นะคะ เราต้องเดินอีกไกลเลยค่ะ
C'est qu'une ruine, hein.
<laughs> นี่นะคะ ทุกคนตอนนี้เรากำลังจะเดินขึ้นไปข้างบนนะคะ ข้างบนจะเป็น ซากปรักหักพังของ ปราสาทเก่าแก่นะคะ ฝั่งนี้ที่ทุกคนเห็นนะคะ นี่ซ้ายมือเราจะเป็น ชาโตเดอบาเลนะคะ ส่วนฝั่งขวามือที่เรากำลังจะเดินขึ้นไปนะคะ ชื่อว่า ตู ปิยอง <laughs> หวังว่านี่จะพูดถูกนะ นี่นะคะ แล้วก็ข้างหน้าที่ทุกคนเห็นอยู่นี้นะคะ คือเมืองซียงนะคะ นี่หลังจากทานข้าวเสร็จเนาะ โหอีกไกลเลยค่ะทุกคน ถ้าใครมาที่วาเล่นะคะ มาที่เมืองซียองนะคะ มาเดินชมกันได้ค่ะ เป็น ปราสาทเก่าแก่ของเราเองนะคะ เขาสร้างมาตั้งแต่ปี หนึ่งพัน สามร้อย นะคะ หลายปีแล้วเนาะ รีบเดินกันดีกว่าค่ะ เพราะว่าตอนนี้เป็นเวลา บ่ายสองโมงกว่าๆแล้วนะคะ คนก็มาเยอะกันนะคะ นี่ สวยเนาะ
Den har, den kan virkelig, den har sådan bitte små fødder, så siger den, så kan den gå helt på en lodret linje.
ดูค่ะ สวยมาก โอ้ อยู่มาหลายปีแล้วเพิ่งจะมีโอกาสได้ขึ้นมา ชมข้างบนนี้นะคะ ดูค่ะ เฮ้ย เหนื่อยหน่อยนะคะ เพราะว่านิดเพิ่งจะหายไข้ใหม่ๆเนาะ เหนื่อยไวนิดนึง ไปค่ะ ตามน้องปั้นขึ้นไปกัน ทุกคน วิวสวยมากค่ะ โอ้ ย้อนแสงดีมากเลย <laughs> ดู ย้อนแสงนะคะ น้องปั้นบอกว่า เกิดอะไรขึ้น ไปค่ะ Bonjour ฮะ โอ้ย โอ้ย เหนื่อยแล้วค่ะ ทุกคนคะ ดูบรรยากาศ โอ้ย สวยมาก เย้ ดูค่ะ อุ้ยเหมือนฝันเลย เหนื่อยมาก ไปค่ะ อุ้ย เกือบหลุดมือ ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราเดินต่อกัน นี่นะคะ ขึ้นมาข้างบน บรรยากาศประมาณนี้นะคะ ถ้าใครจะมาแนะนำให้ใส่รองเท้าเดินเขานะคะ จะเดินง่ายกว่า โอ้ สวยมากค่ะทุกคน นี่นะคะ พอเราเดินขึ้นมาถึงข้างบนแล้วเนาะ นี่ปกติก็คือจะประตูจะเปิดเนาะ แต่ตอนนี้ประตูปิดนะคะ ไม่แน่ใจ ว่าเพราะอะไรเนาะ เราก็เข้าไม่ได้นะคะ เดี๋ยวนี้จะเดินลงแล้ว นิดไม่ได้เดินอ้อมนะคะ ดู วิวสวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินลงไปเนาะ เพื่อที่จะไป ที่ปราสาทฝั่งนี้กันนะคะ ไปเลยค่ะ ทุกคนคะ ตอนนี้นะคะ เน็ตก็เดินลงมาถึงข้างล่างแล้วเนาะ ป๊าป๊ากับน้องป้านขึ้นไปข้างบนนี้นะคะ นี่ปราสาทวาแล่ข้างบนนี้นะคะ ส่วนนิดไม่ขึ้นไปแล้วค่ะ เหนื่อยมาก เดินลงมาเมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวให้ร่างกายแข็งแรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราค่อยมากันใหม่เนาะ เดี๋ยวเรารอกันตรงนี้ดูว่าเขาจะได้อะไรมาอวดเราเนาะ นี่ เดี๋ยวได้อะไรมาเล่าให้เราฟัง <laughs> ทุกคนคะ เมื่อกี้ป๊าป๊าโทรมาบอกว่า รอนิดอยู่นะกับน้องปั้นนะคะ เพราะว่าสวยมากอยากให้ไปดูเนาะ เราก็ต้องขึ้น เขาไปอีกแล้วค่ะ อีกฝั่งหนึ่งเนาะ ไม่หายไข้ก็หายวันนี้ละค่ะ หายแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยวันนี้ โอ๊ย เหนื่อย โชคดีที่แดดดีนะคะวันนี้ เดี๋ยวเรา เดินขึ้นไปดูข้างบนกันค่ะว่ามีอะไร ฝั่งนี้ ยังมีหิมะอยู่เลยนะคะ เพราะว่า ไม่โดนแดดเนาะ เนี่ยค่ะ โอ้ดูทางเข้านะคะ ลึกลับมาก เก่าแก่ ปราสาทแห่งนี้นะคะ สร้างมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันสามร้อยนะคะ เป็นเวลานานมาก โอ้ ว้าว รู้สึกแบบ ขนลุกเลย ไม่รู้ว่าหนาวหรือว่าบรรยากาศพาไป ดูนะคะ อุ้ยมีคนสลักชื่อเต็มเลย อุ้ยสวยนะคะ โอ้ ได้บรรยากาศแบบเมืองเก่าแก่นะคะ ที่นี่ต้องเรียกว่าเป็นเป็นโบสถ์นะคะ ตามประวัติที่เราอ่านเนาะเป็นโบสถ์เก่าแก่นะคะ ถ้ามาช่วงหน้าร้อนจะสวยมากเพราะว่ามีดอกไม้ข้างทางด้วยนะคะ ดอกหญ้า ป๊าป๊าบอกว่าที่เนี่ยมี ร้านอาหารที่ ค่อนข้างจะแบบ พรีเมียมมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวรอให้หายดีแล้วเราจองกัน มาลองชิมกัน โอ้โอ้มีสวนผักด้วยข้างล่าง บรรยากาศนะคะ สามารถมองเห็น สนามบินเมืองซียองได้เลยนะคะ สวยมาก เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กันค่ะ โอ้ดูนะคะวิวสวยมาก
เขาบอกมึงว่า
ฮะ อาซองมึง
เห็นลูกโป่งบ่
เห็น
เห็นสนามบินนำ
เห็นบ่ เห็นสนามบินชัดเล่นบ่
ไม่เห็นหยังเลย
เห็นอย่างเลยปะ เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันค่ะ ให้ดูข้างบนปราสาทกัน ประตูเก่าแก่มาก ไปดูกันว่าประตูเปิดยังไง C'est fermé อ๋อ <laughs> ไปค่ะ เข้าข้างในกันนะคะ เข้ามาข้างในก็จะประมาณนี้ C'est quoi ça นี่ Moulin อ๋อ เครื่องทำแป้งขนมปังนะคะ นี่ เครื่องทำแป้งขนมปังโบราณ นี่ จริงๆมีอะไรให้ดูเยอะนะคะ แต่ว่าช่วงนี้อยู่ในช่วงที่เขาปรับปรุงซ่อมแซมนะคะ ก็เลยปิดไปเยอะเลยหลายโซนเลยนะคะ นี่นะคะ ดูการเรียงหินนะคะ เรียงหินได้แบบ อืม เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกันค่ะ À droite. Il y a quoi à droite? Il y a rien du tout. ดูนะคะทุกคนตอนนี้เป็นบรรยากาศช่วงเย็นๆนะคะ สี่ห้าโมงเย็นเนาะตะวันกำลังจะตกดินแล้วนะคะ เราเดินลงมาจากปราสาทมาถึงครึ่งทางจะเป็นจุดชมวิว ที่เราจะสามารถมองเห็นฝั่งนี้นะคะ ที่เราตรงไปนี้จะเป็นฝั่งเมืองบริกนะคะ ส่วนมาตินีจะฝั่งนี้นะคะ ทางบ้านนิดเนาะ ก็เป็นอีกหนึ่งวันพักผ่อนง่ายๆที่เราออกมาข้างนอกบ้านกันเนาะมาสูดอากาศทานข้าวนอกบ้านแล้วก็เดินชมปราสาทเก่าแก่ใกล้ๆบ้านกันนะคะ ก็ สบายๆค่ะไม่หนักมากแล้วเพราะนิดเพิ่งหายไข้นะคะ ก็มีหลายคนถามกันเข้ามานะคะ ว่านิดเป็นยังไงบ้างหายดีหรือยังนะคะ ก็ตอนนี้ก็ถือว่าหายดีแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ก็รอให้ร่างกายแข็งแรงกว่านี้ก่อนจะพาทุกคนขึ้นเขาไปเล่นสกีกับน้องปั้นนะคะ ตอนนี้น้องปั้นเรียกร้องมากเลยอยากไปสกีอยากไปสกีนะคะ ส่วนน้องปั้นหายดีร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ ส่วนป๊าป๊าก็โชคดีนะคะ ที่ไม่ติดโควิดจากเรานะคะ แม่กับลูกเนาะ ก็ผ่านพ้นมาแล้วค่ะโควิดเนาะโอไมครอนที่สวิตนะคะ ก็ไม่ได้รักษาอะไรมากมายนะคะ ก็คือต้องกักตัวอยู่ที่บ้านแล้วก็ นิดไม่ได้กินยาพาราเลยนะคะ จะกินแค่เฉพาะฟ้าทะลายโจรช่วงที่มีอาการไข้ตัวร้อนนะคะ แล้วก็กินยาแก้ไอน้ำอุ่นเยอะๆแค่นั้นเองนะคะ แล้วก็หายเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะมีความสุขมากๆกับคลิปวันนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณมากๆสำหรับกำลังใจทุกคนที่ให้นิดมานะคะ เสียงค่อนข้างจะแหบอยู่นะคะ ช่วงนี้ก็ หวังว่าจะหายในเร็ววันนะคะ มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ทุกคน คลิปนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย